ดูฤกษ์ออกรถเดือนพฤษภาคมนี้ ออกรถวันไหนชีวิตจะรุ่งเรือง ถ้าอยากรู้ วันนี้CARSOME จะนำมาบอกครับ สวัสดีครับ พบกับจูเนียร์CARSOME และตอนนี้เราอยู่กันที่CARSOME Experience Center สาขารัชโยธิน
ที่นี่คือ CARSOME Experience Center ศูนย์บริการซื้อขายรถมือสองครบวงจร ที่นี่นะครับ ทุกคนสามารถซื้อรถคันใหม่หรือขายรถคันเก่า จะมาทดลองขับหรือจองรถยนต์มือสองที่ได้มาตรฐานจากCARSOME ก็ได้นะครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการดูฤกษ์วันออกรถเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลย เพราะความเชื่อของคนไทยเชื่อว่าการออกรถในวันที่ดีเนี่ยก็จะช่วยทำให้ชีวิตนั้นรุ่งเรืองครับโดยในวันนี้เนี่ยCARSOME ก็มีฤกษ์งามยามดีมาบอกให้กับคนที่อยากจะออกรถในเดือนพฤษภาคมนี้ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ วันนี้จูเนียร์CARSOME จะนำมาบอกครับ วันแรก วันจันทร์ที่ 1 วันอังคารที่ 2 วันพฤหัสที่ 4 พฤษภาคม วันมหาสิทธิโชค วันมงคลแห่งความสำเร็จและความปรารถนา เป็นวันที่ช่วยในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า และก็ความสำเร็จความรุ่งเรืองครับ โดยในวันนี้นะครับก็จะเหมาะกับนักศึกษา หรือว่าคนที่ทำงานด้านการเจรจาต่อรองครับ วันต่อมา วันศุกร์ที่ 5 วันพุธที่ 10 วันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม เป็นวันราชาโชค วันมงคลแห่งความสำเร็จ เด่นในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ เกี่ยวข้องกับความเมตตา หรืองานที่ต้องใช้ connection ต่างๆครับ วันต่อมาวันที่ 30 พฤษภาคม วันชัยโชค วันมงคลแห่งชัยชนะ และความเหนือชั้นในทุกๆ ด้าน เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน โดยวันนี้นะครับก็จะเหมาะกับพนักงานออฟฟิศหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายครับ ใครที่มีฤกษ์ดีๆแล้ว และกำลังมองหารถมือสองคันใหม่อยู่ ก็แนะนำมาที่CARSOME เลยนะครับ
CARSOME คือแพลตฟอร์มซื้อขายรถยนต์มือสองออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบครบวงจร โดยมีรถให้เลือกสรรได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะ ลูกค้าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ทั้งการซื้อรถคันใหม่ หรือขายรถคันเก่า โดยการให้บริการจากพนักงานของCARSOME อย่างมีมาตรฐานครับ
ซื้อขายรถมือ 2 ต้องCARSOME มั่นใจง่ายมันนับ 1 2 3 สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องCARSOME ไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ครับสำหรับวันนี้จูเนียร์CARSOME ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Beep, beep.